ทั้งหรูทั้งแรงทั้งประหยัดนะครับผมวิ่งไฟฟ้าได้ด้วยนะครับผมใครกำลังหารถ Plug-in Hybrid นะครับผมคันนี้ผมบอกเลยนะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนเพิ่งเข้ามาใหม่หมาดๆจากบึงกาฬเลยนะไมล์50,000 โลปี 2022 รถบ้านมือเดียวป้ายแดงฝากระโปรงนะครับเป็นแบบโดมแบบนี้สวยๆเลย ตัวนี้ล้อแม็กก็จะเท่ๆหน่อยเป็นล้อแม็กแบบ AMG นะไฟท้าย LED แบบ full set เลยนะครับผมกล้องหลังมีมาให้กุญแจครบ 2 ดอกท้ายไฟฟ้านะครับ เราสามารถเปิดรถได้ที่ด้ามจับทั้ง 4 บาน มี blind spot ซ้ายขวามีมาให้ถือว่าดีได้ใช้ทุกวันแน่นอนนะครับนี่เป็นพวงมาลัย AMG แบบใหม่นะครับผมนะส่วนตัวจอล้ำยุคล้ำสมัยมากๆนะครับ ตัวจอกลางเป็นจอยาวแล้วนะครับเบาะทรงสปอร์ต two-tone แดงตัดดำนะครับ ไฟ ambient light รอบคันพวกดีไซน์ภายใน ปรับเปลี่ยน minor เปลี่ยนทุกอย่างใหม่หมดเลยนะครับลำโพงได้เป็นแบบ Burmester มาด้วยนะครับ รอบทิศทางเสียงดีไพเราะเพราะพริ้งมาก แล้วก็ท่านใดที่ว่าเอ้ยด้านหลังเนี่ย C-Class มันจะนั่งสบายไหมกว้างขวางมากครับ ทั้งยาวทั้งใหญ่นะครับ บางคนเนี่ยไม่ถนัด E นะ E คลาสมาดูใหญ่เทอะทะจนเกินไปใช้ในเมืองอาจจะแบบไม่ค่อยสะดวกเลี้ยวยากนิดนึง คันนี้ตอบโจทย์เลยครับ C 350e AMG ในตัวของค่าตัวเขาไม่แรงด้วย น่าใช้ น่าซื้อ น่าขับ เจอกันที่เต็นท์รถแก้วนนท์ครับ สวัสดีครับ